วัดพระแก้วค่ะ ข้างหน้า ตรงนี้สนามหลวง ตรงนี้ศาลฎีกา ตรงนั้นคือวัดพระแก้ว ตรงนี้ก็คือศาลหลักเมืองกรุงเทพนะคะ นี่วัดพระแก้วสวยไหม วัดพระแก้ว อันนี้ศาลหลักเมืองกรุงเทพ อันนี้กระทรวงมหาดไทยนะคะ เอ้ย กระทรวงกลาโหมค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ กระทรวงกลาโหม กระทรวงกลาโหมค่ะ นี่พระราชวัง วัดพระแก้ว ตรงนั้นก็จะเป็นอะไรอะ วังสราญรมย์นะคะ ตรงนี้ค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นแยกหน้าวัดโพธิ์นะคะ น่านวัดโพธิ์ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ วัดโพธิ์ วัดโพธิ์ค่ะ ตรงนี้ก็หน่วยบัญชาการทหารดินแดง เราก็เลี้ยวตรงนี้ข้างวังสราญรมย์นะคะ นี่คือวังสราญรมย์ สวนวังสราญรมย์ค่ะ แล้วเราก็จะตรงไปที่แยกเจริญกรุงเนาะ